สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาแนะนำการทำอาหารหมูค่ะ
ขอย้ำนะคะ เป็นสูตรอาหารหมูที่เราศึกษาจาก YouTube แล้วก็นำมาปรับใช้เองจ้า
สำหรับใครที่กำลังมองหาแนวทางการประหยัดต้นทุนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
นี่คือ พรีมิก DDGS เกลือแกง นี่คือปลาป่น ปลายข้าวค่ะ ส่วนนี้คือไดแคลเซียม มีรำอ่อน รำหยาบ มาผสมกันเลยค่ะทุกคน เทปลายข้าวก่อน นี่เป็นไดแคลเซียม DDGS เกลือป่น พรีมิก ปลาป่นห้ากิโล ในถุงนี้นะประมาณสี่กิโล ปลาป่นนะคะ รวมทั้งหมดปลาป่นมีห้ากิโล ก็ปลายข้าว ใส่ปลายข้าวสามสิบกิโลค่ะ
และนี่คือส่วนผสมชุดแรกค่ะ เมื่อใส่ส่วนผสมครบแล้วให้คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า
คนให้เข้ากันค่ะ นั่งแบบละเอียดมากเลย
เทเลยเหรอ
เทเลยค่ะ
ทั้งหมดเลยเหรอ
ต่อไปเป็นรำหยาบ เดี๋ยวขอดูรำหยาบก่อน
ส่วนผสมชุดที่สอง เมื่อได้ส่วนผสมชุดแรกแล้วนะคะ นำไปผสมกับรำหยาบและรำอ่อนจ้า
ก็คือสองกระสอบ สอบละยี่สิบโลนะคะ พี่ช้างมาจากทำงานนะคะ ได้ช่วย
รำหยาบเพิ่มอีกหนึ่งกระสอบนะคะ เป็นสองกระสอบ ย้ำนะคะว่ากระสอบละยี่สิบกิโลนะคะ เราจะใช้รำหยาบทั้งหมดสี่สิบกิโล โอ้ฝุ่น ต่อไปเป็นรำอ่อนค่ะ รำอ่อนก็จะใช้สี่สิบโลเช่นเดียวกันนะคะ ใส่กระสอบมา กระสอบละยี่สิบโล เทเลยจ้า นี่เป็นรำอ่อนนะคะ ก่อนเทก็เกลี่ยเกลี่ยก่อน ก็จะต่างกันมากนะคะ
อ่อน
รำอ่อนอ่อนจริงๆ
เต็มแล้วนะ
เต็มแล้ว
ส่วนผสมของเราเต็มกะละมังไปเลยจ้า ตอนนี้พี่ช้างกำลังชวนเทใส่พื้นค่ะทุกคนไปกัน
ไม่ไหวนะคนเดียว
มันจะยอมออกหมดไหมเนี่ย
หอมเลย สมบูรณ์นะ เอานะ
ค่อยๆค่อยๆยกเพราะว่ามัน มันฝุ่น
นี่สองก็คืนแล้ว
อืมไว้หน้าบ้านเรา
ตอนนี้ส่วนผสมครบแล้วค่ะ สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า
ตอนนี้ก็ผสมเสร็จเรียบร้อยค่ะ ใส่กระสอบ น่าจะได้ประมาณ สี่ห้ากระสอบอยู่ค่ะ กระสอบละยี่สิบกิโล
เอาไปทำ
หมดแล้ว เป็นอาหารผสมนะคะ อาหารผง ก็จะได้ทั้งหมด หกกระสอบ ตอนนี้พี่ช้างกำลังมัดกระสอบค่ะ
สรุปส่วนผสมชุดแรกและชุดที่สองกันจ้า ตามนี้เลยนะทุกคน และนี่คือราคาวัตถุดิบจ้า แต่ละพื้นที่จะมีความแตกต่างกันนะคะ การนำอาหารผงไปใช้ เราจะใช้อาหารผงหนึ่งส่วน ต่อแหนแดงหนึ่งส่วนจ้า ให้ได้น้ำหนักรวม หนึ่งจุดห้า กิโลต่อมื้อจ้า
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนำสูตรไปปรับใช้นะคะ เชิญได้เลยจ้า เป็นสูตรที่ประหยัดต้นทุนมากๆเลยค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ